เดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่โฟล์คสวาเกนไป อาบน้ำนะคะ นี่ด้านหน้าเรา Mr. Wash ค่ะ เดี๋ยวเราดูนะคะว่า car care หรือการล้างรถที่นี่เป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรารอข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะคะ ฝนตกด้วยค่ะวันนี้ เราขับรถเข้ามาแล้วนะคะ มีปั๊มน้ำมันด้วยที่นี่ นี่ค่ะ แต่เราไม่ไปปั๊มค่ะเราไปด้านนี้ ขับรถเข้าไปเลยนะคะ ขับรถมานะคะ ต้องจ่ายเงินค่ะตรงนี้ ดูราคาค่าล้างนะคะ Number one
Morgen, herzlich willkommen.
Hallo, einmal Außenwäsche
Mhm.
und zwar die Nummer 2.
Fahren Sie nach zu einer Staubsaugerhalle?
Danach, ja,
Genau, haben Sie eine FFP2-Maske dabei?
wieso? Habe ich, ja. Genau.
Dann uns nochmal 15 Euro bitte.
ดูค่ะ
Mhm.
ตอนนี้เราล้างหมายเลข2ค่ะ เราเลือก option ที่2ล้างมี แบบที่ 1ที่2ที่ 3ค่ะ
Einfach drauf, ja. Ja.
Dankeschön.
เราเลือก option ที่2 15 ยูโรนะคะ ไปดูว่าทำอะไรบ้าง
Dankeschön.
จ่ายเงินแล้วค่ะ 15 ยูโร
Gut, tschüss.
Tag noch. Tschüss.
จุดนี้คือจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ เข้าไปดูนะคะว่า ผ่าน จากจุดจ่ายเงินไป แล้วเป็นอะไร ดูด้านหน้าเราค่ะ มีสเปรย์น้ำฉีดใส่รถแล้วนะคะ <laughs> นี่ อ้าว ฉีดน้ำใส่รถแล้วค่ะ ดู ตรงนั้น หนุ่มคนนี้เขาจะทำอะไรให้เรา <laughs> ฉีดค่ะ ฉี น้ำความดันสูงเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฉีดทั่วรถเลยค่ะ โอ้ รถ <laughs> พี่โฟกนี่ดำมากเห็นไหมคะ ดำมากเลยค่ะ ฉีดก่อน ฉีดรอบคันนะคะด้านหน้าเสร็จแล้ว ฉีดด้านข้างและด้านหลังค่ะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ ดูจุดต่อไปค่ะว่าทำอะไร จุดต่อไปนี่ค่ะ ดูนะคะว่า จุดนี้เขาทำอะไร นี่มีหนุ่มน้อยคนนี้มา ฮัลโหล <laughs> มากับแปรงค่ะ นี่ แปรง<laughs> He's smiling <laughs> นะคะ อ้าวมาค่ะ นี่หยุดก่อน สแกนนะคะ ดูคันหน้านะคะหลังจากที่หนุ่มน้อยคนนี้ ใช้แปรงขัดขัดถูๆให้แล้วค่ะ เราก็จะมาตรงนี้เหมือนกันนะคะ โอ้ดูค่ะ เริ่มแล้วนะคะ ตรงนี้ มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะเพราะว่าที่หมุนๆนะคะ ผ้าเขาหมุนรอบรถเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูเครื่องด้านโน้นนะคะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนั้น ที่รถเรากำลังผ่านนี่นะคะกำลังวิ่งผ่านอยู่ตรงเนี้ย นี่ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนั้น ทางด้านขวามือนะคะ มาดูด้านหน้าเราเป็นไงต่อไป นี่ค่ะ ยังไม่หลุดนะคะนี่ ก็ปั่นน้ำออกจากรถค่ะ หมุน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 นะคะ โอ้ยาวพอสมควรค่ะช่วงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ รถตอนนี้คือใส่เกียร์ว่างไว้นะคะ ดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ดูค่ะ อันนี้คือ Heißlufttrocknung
Ja, Heißlufttrockner.
นะ ตอนนี้คือเป็นลมร้อนค่ะ เป่าให้แห้งนะคะ หลังจากที่เราผ่านน้ำทั้งหลายมาแล้วนะคะนี่ในห้องเนี้ย ในขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นลมร้อนค่ะ เป่าให้แห้งนะคะตอนนี้เริ่มเนี่ยเขาบอกว่าเตรียมสตาร์ทเครื่องนะคะ เพื่อจะออกไปจากจุดนี้ค่ะ คือรอให้ไฟเขียวด้านหน้าขึ้นก่อนค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ในห้อง นี่เปิดแล้ว นี่ไฟเขียวขึ้นแล้วนะคะ คือเราออกไปได้เลย สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ออกไปได้เลยค่ะออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวดูต่อไปนะคะว่าพวกเราจะไปตรงไหนกัน ตอนนี้คือจากขบวนการเมื่อสักครู่นะคะ คือจบมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราจะไป ท
It's free.
ี่
Here you see the hall.
ห้องนี้ค่ะนะคะ ไปดูว่าห้องนี้ทำอะไร เขาดูดฝุ่นเช็ดด้านในด้านนอกนะคะเนี่ยถ้าต้องการ อันนี้คือทำ เอง
Entschuldigung, Chef, FFP2 Maske bitte.
Ah, okay, gut. Dann fahre ich raus dann.
Nein, nein, machen hier, bringen hier, Kassa.
Nee, ich fahre jetzt raus dann, ne? Denn da vorne steht auch ein LKW. Da kann ich nicht durchfahren. Da draußen steht ein LKW.
Ah, okay. Danke schön.
Da komme ich nicht durch. Ich fahre raus dann, ne?
Danke, danke.
Tschüss.
ห้องนี้คือทำเองค่ะ แต่ ถ้า เรา
You have to wear FFP2 mask here. Normally it's not allowed.
ถ้าใครจะมาดูดฝุ่นมาทำเองอยู่ในห้องนี้ต่อนะคะ
Oh, now he goes this side.
ต้องสวม หน้ากาก FFP2 ค่ะ
Horrible truck.
ถึงจะอนุญาตให้ลงได้ แต่ปกติถ้าเราใช้ option ที่ 3 นะคะ ถ้าเราใช้ option ที่ 3 เราก็จะเข้าไปในห้องที่มีพนักงานเขาทำให้นะคะ ดูดฝุ่น แวกรถอะไรทั้งทุกอย่าง แต่วันนี้เราทำแค่ option ที่ 2 เสร็จแล้วค่ะ ขบวนการล้างรถจาก option ที่ 2 นะคะ จบค่ะ กลับบ้านนะคะ